ผม spoil เหรอ spoil อะไรเหรอ ไม่รู้ผมพูดผิดวันเหรอ บวงบวงสรวงวันที่เก้า ฮะ ผมทำอะไรผิดเนี่ย แล้วแล้วคือแบบผมก็อ่านอ่านอะไรไม่ทันสักอย่างแล้วมันก็ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิด คือ โอเค โอเค โอเคโอเคนะ โอเคไม่มี <coughs> โอเคครับ ผมก็งงผมไม่ได้พูดอะไรผิดนะเพราะว่า ได้ spoil จากผมก็ไม่ไม่ค่อยจะได้อะไรเพราะตัวผมก็ไม่รู้อะไรอยู่ดี แต่แบบไม่เกินจริงนะแบบผมไม่รู้อะไรเลย ชีวิตนี้ <laughs> โอ้ยเป็ดกลายเป็นหงส์ ฝันร้ายผมไม่ฝันร้ายนะครับ ใครบอกผมฝันร้ายคืนนี้ฝันเห็นผมแน่ จะตามไปหลอกถึงในฝันเลย คำหลากหลาย Oh baby you look so shy แค่ที่จะรู้รู้ว่าเธอเป็นใคร ไปเกษตร <laughs> คนเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าปีนี้คนน้อยกว่าปีที่แล้วนะ ผมอยู่อีกแปดนาที เที่ยงคืนแล้วโอเคไหมจะจะได้ไป sleep sleep กันนะ เค็งเค็งนะ <laughs> Baby you look so shy แสงไฟสะท้อนที่ออกมาตามร่างกาย เพลงโปรด ใช่ แบบ ผม มันขึ้นมาแบบเป็นอันแรกๆของผมเลยอะ น่าจะเป็นเพราะว่าเปิดฟังบ่อย มั้ง เออเพลงโปรดทุกเพลงเลยอะ แม้แต่ว่าอันไหนที่แบบผมชอบมากๆผมก็จะบอกไงว่าแบบเพลงนี้ผมชอบมากมันแบบน่ารักมากอะไรอย่างงี้ <laughs> เอ่อ ฮะ ผมพยายามอ่านอยู่นะผมขอโทษนะ เอ่อ เออใช่พอดพอดแคสต์บอดบอดแคสต์ สักอย่างครับในจีผมเปิดไม่ได้อะไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะ มันแบบมันเปิดไม่ได้จริงๆนะทุกคนผมพยายามหลายรอบแล้วอะ มันเปิดไม่ได้จริงๆอ่ะ เพราะ ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงจริงๆนะ จริงผมอยากเปิดมากๆแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะ เสียใจ อ่า ถึงไหนแล้วเนี่ย ค้างไปแล้ว ไม่เดี๋ยว TikTok หาว่าผมเป็นบอทอีก ไม่ชอบหาว่าผมเป็นบอทอะ ด้วงสนุกไหมโอ้ใช่ด้วงด้วงด้วงสนุกมากแบบ แค่ดู อี พี แรกอะก็สนุกขนาดนี้แล้ว ต้องไปดูหรือเปล่า ต้องดูให้จบแล้วอย่างนี้พลาดสักอาทิตย์ไม่ได้ ไม่ถูกต้อง <laughs> แบบทุกคนเล่นดีมากแบบ ทุกคนเล่นเป็นตัวเองสุดๆไปเลยล่ะ แบบ เวฟเวฟเวฟนี่ของจริงเลยเวฟ ห้าจี เวฟตัวตึง จริงจริง ดูในแปะเป็นไงเวฟเป็นงั้นนี่ <laughs> น้องเชอรี่ หลุด ถ้าใครไม่รู้จริงผมผมรู้จักทีมาก่อนแล้วนะทุกคนแบบ ผมรู้จักหน้าอยู่อัสสัมอะทีอะ แต่ทีทีหล่อหล่อหุ่นดีแล้ว ฮะ เชื่อใจปาร์คมาเหรอเอาดีๆ เอาดีๆคุณทิ้งผมแล้วคุณยังจะมาดูผมเหรอคุณพี่ปาร์ค ดวงเล่นเหมือนเป็นตัวเองทุกคนถูก เออขอบคุณครับ ใช่ไหมผมนี่แหละ ผมไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นก็ก็ต้องทำใจนิดนึงอะอืม เข้าใจได้ อันนี้หมายหมายถึงหมายถึงพี่ปางนะหมายถึงพี่ปางหมายถึงพี่ปาง ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ผมผมผมมีแล้ว เปลี่ยนไปประเภทบัญชีผมเปลี่ยนแล้วนะเหมือนผมจะเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่ามันเปิดไม่ได้อยู่ดิผมไม่รู้ผมไม่รู้ต้องแก้ไงเหมือนกันแบบ ผมเขย่า เขย่าแบบ เขย่าแจ้งเขาไปแล้วด้วยแบบ report
แสงอาทิตย์สะท้อน
แต่ก็ ไม่เห็นจะได้ผมก็
ร่างกาย
ไม่รู้เลย
ในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกา บนถนนวิภา
ทำไมมีแต่เย็นเต็ด สงสัยต้องไปคอนแล้วมั้ง
เธอทำให้คน
อยากไปคอนเสิร์ต ร่างกายต้องการคอนเสิร์ต ไม่ได้ไปนานแล้วโอ้ยเที่ยงคืนแล้ว
เธอทำให้ฉันได้มีชีวิต
ผมเอาผมผม ให้เพลงหนึ่งให้เพลงหนึ่งโอเคไหมเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง ให้เพลงเดียวเพลงเดียว ไม่มันเพื่อนไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด <laughs> เพลงนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้าใครจะไปนอนแล้วไปนอนได้เลยนะแบบ ดิวรบกวนมากๆแล้ว Good night มันดึกมาแล้วดึกดึกแล้ว เออ you you can go sleep sleep นะ <laughs> It okay I love you good night good night <laughs> อยู่กับยูโกอองอองเอนะ ฉันมีเธอทั้งวัน โอ้คิดถึงอยากแบบอยากลองมีงานที่แบบนั่งคุยกันอย่างเงี้ยแบบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไงบ้างครับออกมาครั้งแรกเหรอครับอืมผมก็คุยกับพี่ครั้งแรกเหมือนกันอะไรอย่างงี้ เฮ้ยแต่ผม introvert อะผมก็กลัวจะแบบ เอ่อทุกคนต้องช่วยผมคุยนะเพราะมันมีวันนั้นจริงๆอะ <laughs> ไม่เป็นไร ถ้าเรา introvert กันทั้งคู่เราก็แค่ ครับ แค่นั่งจ้องหน้ากันก็พอแล้ว <laughs> เพลงอะไรชาตินะเอ้ยทำไมเสียงลง <laughs> เอาใหม่ ชาติหน้าช้าไปครับ ของ Def มันใกล้จบแล้วนะ บายบาย Good night นะ ฝันดีครับเค็งเค็งนะโอ้องเอเกมกองอะไร อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> บ๊ายบาย Good night 再见 บ๊ายบาย ฝันดีนะครับ Love you love you.